ครับแต่ข่าวนี้มาร่วมงาน Paul Smith เป็นไงบ้างครับวันนี้
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ปีนี้ก็ได้เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ได้ร่วมงานกับทาง Paul Smith ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ วันนี้นะคะเป็น New Flagship Store นะคะที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย
เป็นไงบ้างเข้าไปแล้วเห็นโฉมใหม่
ชอบมากๆเลยเพราะว่ามีความเป็นแบบ Sir Paul นะคะเขาชอบความเป็นแบบ art อยู่แล้วนะคะ เข้าไปเหมือนไม่ได้เข้ามาช้อปปิ้งอย่างเดียว เหมือนเข้ามาใน museum ที่เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งงาน art ของเขาอะ
เรียกว่าแบรนด์นี้คือเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะเฉพาะตัว
ใช่ค่ะด้วยสีสันของ Paul Smith นะคะก็มีความเป็น signature อยู่แล้ว
อืมจริงๆเราชื่นชอบอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับน้ำตาลน้ำตาลรู้สึกว่า Paul Smith เขามีความสนุกแล้วก็ขี้เล่นเหมือนตัวน้ำตาลเลยก็รู้สึกว่าเออ character ของแบรนด์ก็ตรงกับเราเหมือนกันก็ชอบในความสนุกสนานของ Paul Smith ค่ะ
เอออ่ะถ้าเกิดใครสนใจบ้างลองมาดูได้
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะมีเสื้อผ้าหลากหลายมากเลยจะเป็นลุคเท่ๆแบบนี้หรือจะเป็นcasual หรือว่าจะเป็น everyday look นะคะก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ค่ะที่ชั้น M ที่ M Quartier
เอออ่ะถามถึงไปมิลานล่าสุดสร้างโอ้
ค่ะ
impact มาก
ค่ะก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้กลับไปมิลานอีกครั้งหนึ่ง
สุดก็ถึงเป็นไงคะอันดับ3เนี่ยเป็นไงบ้างความรู้สึก
ค่ะก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าตัวเองจะสามารถทำยอด EMV ได้ขึ้นมาติดอันดับกับคนอื่นๆนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
รู้สึกยังไงที่หลายคนรู้แบบว่าเราเป็นแบบ แฟชั่นไอคอน
ค่ะก็จริงๆเราต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆทุกๆคนนะคะรวมถึงพี่ๆสื่อด้วยที่ช่วยโปรโมทน้ำตาลนะคะก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เข้ามาในสายแฟชั่นค่ะแล้วก็อยากทำตรงนี้ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
จริงๆเราคิดว่าเราแบบดูแบบโดดเด่นอะไรกับตึงตาเลยกับเขา
นั่นสิคะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบอาจจะเป็นด้วย character ของน้ำตาลเองที่อาจจะเวลาเป็นนักแสดงก็เป็นอีก character หนึ่งเวลาที่มาถ่ายแบบก็เป็นอีก character หนึ่งอาจจะทำให้ดูแตกต่างกันเลยอาจจะทำให้ดูน่าสนใจ
อย่างเรื่องของสายแฟร์เราขนาดไหนบ้าง
สำหรับน้ำตาลนะคะพอได้เข้ามาในสายวงการแฟชั่นน้ำตาลก็รู้สึกว่าตัวเองแต่งตัวเก่งขึ้นเพราะว่าได้มาเห็นศิลปะแห่งความหลากหลายในการแต่งตัวก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย
จนเราต้องช้อปปิ้งหนักขึ้นเลยเนี่ย
ก็ด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วการซื้อของให้ตัวเองมันก็เป็นการ therapy อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนการเสริมบุคลิกภาพของตัวเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยก็รู้สึกว่าการช็อปปิงสนุกมากขึ้น
อ่ะจริงเดือนเดือนหนึ่งหนักขนาดไหน
แล้วแต่เดือนแล้วกันค่ะบางเดือนก็อาจจะหนักหน่อยก็เป็นเหมือนของขวัญให้ตัวเองเวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้า
เออเรียกว่า2 ปีที่ผ่านมาแบบเกือบ2 ปีนะที่เปลี่ยนมาเล่น GL แล้วแบบกระแสแรงมาก
ค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะคะวันนี้ก็มากันเยอะเลยก็จริงๆแล้วน้ำตาลก็เป็นนักแสดงมาประมาณ10ปีแล้วนะคะก็ณวันนี้ก็ยังเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็ดีใจมากๆที่การแสดงของเรานะคะได้ถ่ายทอดสู่ตลาดโลกมากขึ้นเหมือนกับแฟนๆทำให้เรามีโอกาสในการที่ เราได้แสดงความสามารถให้แฟนๆประเทศอื่นได้ดูเยอะขึ้นด้วย
อืมจริงๆมีงานพวกแฟชั่นติดต่อมาเยอะไหม
ก็เยอะพอสมควรค่ะ ก็รู้สึกว่าขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสครั้งนี้กับน้ำตาล
จะมีโอกาสไปอีกหลายประเทศนะ แฟนๆตรงเนี้ย
เดือนหน้าเดี๋ยวมีไปค่ะ เดี๋ยวรอชมกันเลยค่ะว่าจะไปกับแบรนด์ไหน
มันต้องคิดหนักมากการที่จะแต่งตัวแต่ละครั้งเวลาไป
ก็ต้องคิดหนักมากเหมือนกันอย่างเวลาน้ำตาลจะมาร่วมงานกับ Paul Smith ใช่ไหมคะแต่ก็รู้สึกการที่ tune in มาตั้งแต่จากบ้านว่า character ของแบรนด์เป็นยังไง เพื่อที่จะมาสู่ตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าในแต่ละวันเราก็ได้ create look ต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเราสนุกมากขึ้น
รู้สึกไงที่แบบถูกจับตามองตรงนี้ที่เราแบบเป็นสายแฟร์อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอาจจะมีแบบเกร็งๆบ้างเพราะรู้สึกว่าเราเข้ามาสายแฟร์แล้วเราต้องทำตัว glam เราต้องดูดีตลอดเวลาหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วน้ำตาลมองว่าตลาดแฟชั่นเขามองหาความเป็นตัวเองความ unique ของตัวเองนี่แหละที่ความแบบเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นได้เลยแค่แบบวันนี้เราได้มาสวมชุดแล้วก็present ชุดของแบรนด์ให้ดีที่สุด
จริงๆพอมันว่าไม่วันว่างๆไม่มีงานอย่างเงี้ยต้องแต่งตัวให้เก๋ชิคตลอดเวลาไหม
คือมันก็มีบางวันที่รู้สึกว่าแบบ เราอาจจะใส่เสื้อปกติกับกางเกงขาสั้นแต่เราอาจจะสะพายกระเป๋าที่มีความ unique ที่มีความเก๋หรือว่าเสริมบุคลิกภาพของเราแค่แบบกระเป๋าใบเดียวหรือแว่นตาหนึ่งอันก็ทำให้เราดูดีขึ้นแม้ว่าเราจะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ย
เรียกว่าต้องเป็นแบบสายแฟร์ทุกวันแล้วตอนนี้
ก็รู้สึกว่า ถ้าอยู่บ้านแล้ว matching ชุดก็รู้สึกสนุกดีเหมือนกัน
เรียกว่าแต่งตัวสนุกขึ้น
ใช่ค่ะ
เรื่องของกระแสมันค่อนข้างแรงเหมือนกันแฟนคลับแน่นตลอดตอนนี้
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็แฟนๆเขาก็รอติดตามเราในฐานะนักแสดงอยู่ก็ขอบคุณจริงๆค่ะที่ชื่นชอบน้ำตาลในตัวที่น้ำตาลเป็นแบบนี้แล้วก็ชื่นชอบในผลงานของน้ำตาลจริงๆมันก็ทำให้น้ำตาลรู้สึกว่าการทำงานตรงนี้น้ำตาลมีความสุขแล้วก็อยากอยู่ตรงนี้ไปอีกนานๆ
อะไรเขาแบบเรารูปเราเปลี่ยนมาเป็น GL แล้วเราแบบรูปมากกระแสนี้
ค่ะก็แฟนๆ GL นะคะในคนในคอมมูก็น่ารักอยู่แล้วนะคะน้ำตาลก็อยากจะ เป็นส่วนหนึ่งแหละที่เป็นกระบอกเสียงในการถ่ายทอดความรักอีกรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับ GL ก็อยากจะเชิญชวนคนนอกคอมมูนะคะเข้ามาดูความงดงามของ อีกหนึ่งความงามของโลกใบนี้แล้วกันค่ะซึ่งน้ำตาลก็จะทำให้เต็มที่กับทุกๆบทบาทที่ได้รับ
จริงๆปีนี้จะมีแฟนมิตเยอะไหมขนาดไหนกับต่างประเทศ
ก็ตั้งแต่ต้นปีมาก็ค่อนข้างไปเจอกับแฟนๆหลากหลายเมืองหลากหลายประเทศค่ะก็ดีใจมากๆเวลาที่เขาช่วยเราเทรนด์ใน X อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเขาก็ส่งความรักมาให้เรามันก็เป็นโอกาสที่เราอยากไปคืนความสุขให้เขาบ้าง
แล้วตอนนี้คุณน้ำตาลโตบนเครื่อง
<laughs> จริงค่ะรู้สึกว่าลงมาเนี่ยมองหาหมอนวดก่อนเลยเพราะว่าบินบ่อยมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างได้ไปเจอแต่ละประเทศ
ก็แต่ละประเทศก็มีความสนุกที่แตกต่างกันออกไปแฟนๆน่ารักทุกประเทศเลยค่ะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนๆทั่วโลกเลย
รู้สึกไงที่แบบว่าเขาบอกว่าแบบน้ำตาลฟิล์มไปประเทศไหนคือแตกแตน
ก็แฟนๆก็เขาเรียกว่าอะไรแฟนคลับก็จะเหมือนกับศิลปินอย่างที่เขาว่านะคะ ก็รู้สึกว่าเออแฟนๆก็มีความเหมือนเรามากๆก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เขารู้สึกสนุกไปกับเราเวลาที่เราโชว์
เราตกใจไหมสนามบินแตกเลย
ก็จริงๆแล้วเวลาเขาไปเขาจะเรียบร้อยกันมากๆเลยนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เขาแบบมาให้กำลังใจ
อ่ะฝากถึงแฟนๆที่แบบยังอันนี้ยังเรียกร้องตลอดให้คู่เราไป
ค่ะก็น้ำตาลฟิล์มนะคะ อยากไปเจอกับแฟนๆทั่วโลกเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสน้ำตาลหวังว่าเราจะได้เจอกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
และผลงานหลังจากนี้ล่ะคะ
ค่ะหลังจากนี้นะคะจะมี Girl Rules ค่ะกฎหลักห้ามรักเธอนะคะ เป็นซีรีส์ของบ้าน GMMTV ค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่รวมไว้ทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันจะมีน้ำตาลฟิล์มนะคะมิวเลิฟแล้วก็เอมิโทษค่ะน้ำตาลฟิล์มมิวเลิฟแล้วก็วิวมิมค่ะ ก็จะเป็น 3 คู่ที่เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่เผ็ดร้อนของบ้าน GMMTV
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอ